สวัสดีครับยังมืดอยู่นิดนึงแต่อากาศไม่ค่อยเย็นแล้วนะ 25 องศา โอเคครับวันนี้ เราตั้งหัวข้อชื่อเรื่องว่า เจตนาต้องมา กับความเข้าใจ แทรกคำว่าพร้อมเข้าไปเจตนาต้องมาพร้อมกับความเข้าใจยาวนิดนึงนะครับ โอเคคีย์สำคัญในชื่อเรื่องก็มีคำว่าเจตนา กับความเข้าใจนะครับหรือเข้าใจ เจตนาส่วนมากเราจะได้ยิน คำพูดที่คุ้นชินว่าเจตนาดี ประสงค์ร้ายเจตนาดีต้องมีนะคือเราจะพูดว่าเจตนาดีเจตนาร้ายก็คือแยกขาวดำ ดีชั่ว หรืออะไรเลยประมาณนี้นะแต่มันจะเน้นไปที่ว่ามีเจตนาอย่างไรเจตนาดีไม่ดีอย่างไร ทีนี้ผมก็เลยจะมาขยายเพิ่มอีกนิดว่าไอ้เจตนาไม่ว่าจะดีจะร้ายจะอะไรเนี่ยมันต้อง มีความเข้าใจ และผมก็เชื่อว่าไอ้ความเข้าใจนี่แหละมันทำให้เจตนาเนี่ยบิดเบี้ยวผิดเพี้ยน บางคนมีเจตนา เขาคิดว่าดีนะฮะแต่ความเข้าใจเขาผิดว่าไอ้สิ่งที่เขาคิดว่าดีนั้นเนี่ย มันถูกมันใช่ สำหรับเขาก็เป็นได้แต่พอภาพรวมแล้วสิ่งที่เขาทำออกมามันไม่ได้ดีอย่างที่เขาเข้าใจ ฉะนั้นแล้ว มันเหมือนย้อนแย้งเจตนากับความเข้าใจเมื่อเจตนาดีแต่ความเข้าใจผิดมันก็เพี้ยนนะครับบางคนเจตนาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วเขาเข้าใจแบบนั้นมันผลออกมาดีก็มีเหมือนกัน มันหลากหลายมากแต่วันนี้ก็จะมายก ตัวอย่างกันไปเลยนะครับ อย่างความมีเจตนา ต้องใช้ความเข้าใจด้วยเนี่ยที่อาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างผมเลยคนแรกนะ ผม เขาเรียกว่ามีความดื้อรั้น อย่างนี้ดีกว่าเจตนาเนี่ย คือผมเชื่อว่าลึกๆผมเจตนาดีนะ แต่คนอื่นมองว่าดื้อรั้นบางทีผมก็มองตัวเองเห็นนะส่องกระจกเห็นว่ามีความดื้อรั้น หลายกรณีมากไม่ว่าจะดื้อรั้นในการเข้าไปช่วยเหลือแม้เขาไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือ หรือดื้อรั้นในการเข้าไปขอใช้คำแรงว่าเสือก กับบุคคลบางบุคคลบางเรื่อง ทั้งๆที่ไอ้การทำ เจตนาแบบนั้นเนี่ยมันอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อ ความอันตรายต่อตัวเองและครอบครัว หรือดื้อที่มีคนตักเตือน แต่เราเชื่อในสิ่งที่เรา คิดเราทำเรารู้มีประสบการณ์เป็นเราก็เหมือนกับไม่ทำคัดค้านตลอดทั้งๆที่ไม่คิดบ้างเลยว่าบางคนเตือนหรืออะไรเนี่ยเขามีเจตนาดี ไม่มีอะไรแอบแฝงเลยเราน่าจะหยุดคิดนิดนึงไม่ใช่ว่าจะดื้ออย่างเดียวพูดง่ายๆว่าดื้อ นะครับอันนี้ผมเลยจริงๆผิดหลายอย่างมากแต่อันนี้ตัวอย่าง แล้วบางคนก็งกที่จะบอกว่าตัวเองไม่งกนะก็คือเหมือนกับว่า สมมุติว่าเรื่องมรดกก็ได้เราจะมียกมรดกให้นะแต่จะให้ต่อเมื่อเสียชีวิตหรือตายไปแล้ว นะครับ เมื่อถึงตอนนั้นถึงจะให้แต่ตอนนี้งกไม่แบบคือพูดง่ายๆงกอะไม่รู้จะพูดยังไง แต่บางทีไอ้การที่เราคิดว่าเราจะตายเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยมันไม่ได้บอกล่วงหน้า นะว่าเราจะตายแล้วแล้วค่อยยกให้แต่ตอนนี้เรางกไว้ก่อนไอ้เจตนามันเหมือนจะดีแต่ว่าไอ้สิ่งนี้มันทำให้หลายคนก็ไม่เข้าใจ หรือการโกหกบางคนโกหกเพื่อตัวเองดูดีโกหกเพื่อให้คนอื่นมีความรู้สึกว่าตัวเองรู้แล้วจะมีคนมานับถือ มีคนมาเชื่อใจเชื่อถือนะครับซึ่งบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาโกหกคนอื่นเขารู้ว่าโกหก แล้วมันก็ทำให้ตัวเองแย่ลง ทั้งที่เจตนาไม่ได้มีอะไรก็แค่อยากให้คนนับถือหรืออยากให้คน คิดว่าตัวเองรู้อะไรประมาณนี้ หรือบางคน เขาเรียกว่าอะไรเอาแต่ใจ นะ คือจะทำอะไรไม่ได้คิดหน้าคิดหลังไม่สนใจครอบครัวไม่สนใจอะไรเลยเพราะเชื่อว่าตัวเองเขาเรียกว่ามีความเป็นตัวตน ทำในสิ่งที่ถูกต้องถามว่าถูกไหมถูกต้องนะแต่บางทีสิ่งที่เราเชื่อ คนอื่นอาจจะไม่เชื่อ ฉะนั้นไอ้การที่เอาแต่ใจตัวเองเกินไปโดยไม่ มองไม่สนใจใครหรือไม่คิดคำนึงถึงใครมันก็อาจจะไม่ค่อยดีนะหรือบางคนเห็นแก่ตัว ปากพูดว่าพยายามทำเพื่อใครทำเพื่อคนนู้นคนนี้แต่เอาเข้าจริงๆในเนื้อความแล้วมัน ก็เพื่อตัวเองเป็นจุดใหญ่ แต่เหมือนกับ present ว่าทำให้คนอื่นคิดว่าเอ้ยตัวเองเป็นแบบนั้นไอ้สิ่งแบบนี้มันก็มี อยู่จริงแต่จริงๆลึกๆเขาอาจจะไม่ได้ รู้ตัวว่าเขาเป็นแบบนั้นแต่คนอื่นอาจจะมองเห็น มันก็เป็นที่เจตนากับความเข้าใจที่ผิดเพี้ยนบางคนอิจฉาริษยาหรืออะไร แล้วก็ยอมรับว่าตัวเองอิจฉาแต่ เขาไม่เข้าใจว่าไอ้การอิจฉานั้นมันสื่อได้มันสื่อไปด้วยคำพูดมันสื่อไปด้วยการใช้ชีวิตมันสื่อไปด้วยทุกอย่างเมื่อเราอิจฉาใครสักคนเนี่ยมันก็เกิดการเปรียบเทียบและอย่างที่เขาบอกกันแหละไอ้การเปรียบเทียบทำให้เกิดความทุกข์แล้วก็ย้ำว่าความทุกข์มันไม่ได้เกิดกับตัวเองคนเดียวมันกระจายไปสู่คนรอบข้าง บางทีมันพูดง่ายๆแค่อิจฉาแต่การอิจฉานั้นแหละ บางทีมันไม่มีเจตนาร้ายแต่มันทำให้เขาเรียกว่ามี มลภาวะประมาณนั้นหรือบางคน เขาเรียกว่าอะไรเรียงลำดับ ความสำคัญผิดเพี้ยนว่าเฮ้ยตัวเอง ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้คือการเรียงลำดับอันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วนะการเรียงลำดับเนี่ยบางทีเราคิดว่าเราเรียงไว้ถูกแล้วว่าอะไรคือสำคัญที่สุดในชีวิตและมันน่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่บางทีเราก็ต้องเอา สภาพแวดล้อมญาติพี่น้องหรือคนอื่นมาชั่งด้วยว่าอะไรมันสำคัญกับเราสำคัญกับคนอื่นสำคัญกับอีกหลายคนแล้วเอามาแชร์แล้วพยายามจะทำให้มันกลมกล่อมมันน่าจะดีกว่าสิ่งที่ คือเราเรียงลำดับเอง หลายอย่างในหลายข้อเนี่ยมันก็มีอยู่ในตัวผม บอกเลยนะไอตอนแรกยกตัวอย่างแค่ความดื้อรั้นแต่จริงๆมันมีเยอะมากแต่เราก็ต้องส่องกระจกตัวเองทุกวันแล้วก็บอกกับตัวเองว่าถ้ารู้ตัวเมื่อไหร่เราก็ปรับปรุงคือประมาณนั้น นะ มอง ตัวเองให้ดีแล้วก็ให้ลึกซึ้งแล้วก็ตำหนิตัวเอง ก่อน จะ ไปมองคนอื่นแล้วก็ ไม่อยากจะให้ตำหนิคนอื่นแค่เราทำความเข้าใจกับเขาแล้วเราก็สะท้อนกลับมาตัวเองว่าเราก็เคยผิดเพี้ยนแบบนั้นเช่นกันช่วยกันปรับปรุงแล้วก็ ดึงคนที่ไม่เข้าใจขึ้นมาถ้าทำได้แต่อย่าไปบีบคั้นเขามากเกินไป เพราะคงไม่มีใครชอบนะครับ